วงการสื่อก็ไม่ใช่เพิ่งทำวันสองวันนะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อ
จังหารดารายำดาวยั่ว
ถือว่าทุกคนที่นั่งตรงนี้ก็ได้รับ
ขออนุญาตเรียนเชิญผอ.กล่าวนโยบายในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ นะคะ ผอ.เพราะว่าแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย การ แล้วก็สิ่งสำคัญมาก การที่จะเป็นนักธุรกิจ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของประเทศชาติของสังคมเพราะว่าจะทำเศรษฐกิจ ก็คือ ครอบครัว นักธุรกิจทั้งหลาย ไม่มากก็มาอย่างน้อยก็ควรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะซึ่งไม่ไปเที่ยวลักเล็กขโมยน้อยหรือไปหาค้าขายหรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับสายมูอะไรก็แล้วแต่ก็มีส่วนดีของแต่ละคนซึ่ง
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งลงได้เลยครับ
การองค์การพินทุนาถัง อุปันนังพมหมา โนจักพินโย พิภคเน มหาเทวเทสวนสิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประความร่ำรวยสมหวังดังความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าและคณะของข้าพเจ้าณที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ โอมประสิทธิโอมประสิทธิโอมประสิทธิสวหะ
ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ชุดการแสดงครับ ซึ่งเป็นการแสดงของเด็กและเยาวชนที่จะมาแสดงให้ สำหรับการแสดงชุดแรกนะครับกับฉุยฉายพราหมณ์ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าน้องจิราภาละอองนะครับหรือเด็กและเยาวชนของเรานะครับก็จะมีความสามารถที่ล้นเหลือเหลือเกินนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวยงามอ่อนช้อยมากๆนะครับสำหรับการแสดงชุดที่2ครับจะเป็นการแสดงรำมโนราโบราณครับโดยนายวัชระ
ถือว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้รับเกียรติ จาก เรียกว่า นิมิตหมายที่ดี แล้วก็ขอให้รวมกลุ่มจากแล้วก็ได้ยืนบนเวทีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะกรรมการในการคัดเลือกคัดกรองผู้ที่จะเข้ามารับรางวัลรัฐหรือจะเป็นข้าราชการโดยทั่วไปคุณครู อาจารย์ คุณทนายหรือนักแสดงมีนักธุรกิจเกี่ยวโยงผอ.ก็อยากชี้แจงในวันนี้ว่านักธุรกิจที่เขาได้ทำงานเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าธุรกิจที่ดีเจริญเติบโต มันเกี่ยวโยงถึงประเทศชาตินะ
ขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีในเวลานี้นะครับและผมขออนุญาตเรียนเชิญผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูลนะครับด้านบนเวทีต่ออีกสักครู่หนึ่งครับ ขอขอบพระคุณนะครับคุณธนพัฒน์ชูวินิจชัยเจริญและคุณภูเพชรอินทิเจียมครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับผอ.ฟ้า และขออนุญาตเรียนเชิญคุณวรารัตน์บุญสร้างครับขึ้นมอบกระเช้าของที่ระลึกให้กับ และลำดับถัดไปครับจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับศูนย์พัฒนา กีฬามวยยอดเยี่ยมแห่งปีครับ ถัดมาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อัครวงศ์หรืออาจารย์เบิ่งระนาดโหมโรงครับสาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นแห่งปีซึ่งจะมีผู้ขึ้นรับแทนนะครับ เรียนเชิญเลยครับ คณากรคงประทีปรายการคืบหน้าข่าวสาขานักข่าวดีเด่นแห่งปีครับ คุณบอลคเนศอินสวนสาขาด้านผู้ประกอบการวัตถุมงคลนำเข้าดีเด่นแห่งปี คุณนันทรัตน์ชาวราชดารานักแสดงสาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นแห่งปี จังหารดารายำดาวยั่วสาขาร้านค้ายอดเยี่ยมดีเด่นแห่งปี คุณนพศรปั้นพาณิชย์รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ยะลา 2024 สาขาศิลปินนักแสดงดีเด่นแห่งปี
อันนี้ไม่แก้มนะ ไม่มีแก้ม ใช่เหรอ
นางสาวสาธนีไวยนนท์ Miss Tourism World Thailand จังหวัดสมุทรสงครามประจำปี 2000 เรียนเชิญคุณวรารัตน์ทุนสร้างครับขึ้นมอบกระเช้าเป็นของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญครับพระครูสมุพรศักดิ์ติดสวังโสเจ้าอาวาสวัดช่องลมสาขาด้านส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่นแห่งปี สาขาผู้ส่งเสริมเผยแพร่ศาสนาดีเด่นแห่งปี ลำดับถัดมาครับพระครูบัณฑิตวชิโรภาสผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลปราสาทธนงเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ เสริมและสืบสานเพลงลูกทุ่งลูกกรุงต้นแบบดีเด่นแห่งปี วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์สาขาผู้ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทยดีเด่น
ประตูเดียวไม่มีหน้าต่าง
นนทบุรีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สาขาข้าราชการผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสาขาข้าราชการครูดีเด่น
2 3ครับภาพหนึ่งครับ1 2 3
นายศรีวิชัยศรี